Morning ครับทุกคน ตื่นมาเช้านี้
เอ็มจะพาเพื่อนๆไปออกกำลังกายกันก่อนจะไปออกกำลังกาย
แต่ วันนี้เอ็มมีตัวช่วยดีๆมาฝากครับ
นี่เลย
พีม VIVA Fresh Roll On เป็นโรลออนสมุนไพรที่ช่วยในเรื่องของปัญหาเหงื่อกลิ่นกายหรือหนังไก่กวนใจเขาจะมาด้วยกัน
เขา หรือ ซึ่ง
2 สูตรครับ สีฟ้า VIVA Blue สูตรนี้กลิ่นหอมสะอาดใช้แล้วสดชื่นให้ความมั่นใจตลอดทั้งวันสีม่วง
และ
VIVA Violet หอมละมุนกลิ่นดอกไม้น่าค้นหา 2 สูตรนี้แห้งไวสบายผิวไม่เหนียวเหนอะหนะระหว่างวันครับ
ทั้ง ซึ่งวันนี้
เอ็มจะใช้สูตรสีฟ้าก่อนไปออกกำลังกายครับนอกจากเขาจะช่วยเรื่องกลิ่นกายแล้วที่มีปัญหาเหงื่อเยอะรักแร้คล้ำเคยใช้โรลออนแล้วมีคราบเหลืองใช้พีม
นอก คน หรือ ต้อง
VIVA เลยหลังจากทาโรลออนเสร็จแล้วเราก็มาออกกำลังกายกันครับซึ่งวันนี้เราเน้นเล่นแบบ
อ่ะ เรา ซึ่ง
cardio จะเป็นการต่อยมวย
ไม่ว่า
ปั่นจักรยาน หรือว่าเล่นดัมเบลเห็นได้เลยว่าวันนี้เหงื่อออกเยอะมากรักแร้ก็ยังหอมสบายผิวสุดๆนี่แหละเคล็ดลับความหอมของเอ็ม
จะเห็น แต่ สบาย นี่ ใครสนใจหามาลองใช้ได้เลยรับรองติดใจแน่นอน
Morning ครับทุกคน ตื่นมาเช้านี้
เอ็มจะพาเพื่อนๆไปออกกำลังกายกันก่อนจะไปออกกำลังกาย
แต่ วันนี้เอ็มมีตัวช่วยดีๆมาฝากครับ
นี่เลย
พีม VIVA Fresh Roll On เป็นโรลออนสมุนไพรที่ช่วยในเรื่องของปัญหาเหงื่อกลิ่นกายหรือหนังไก่
เขา หรือ